ตัวนี้ จะเป็นชุดคันเร่งมือนะครับคุณพ่อ ครับ ก็สามารถเร่งเครื่องได้ผ่อนเครื่องได้ส่วนตัวนี้จะเป็นคันโยกขึ้นตึงสายพานครับ จะ
พอพอ เราเร่งแล้วพอติดเครื่องเราเร่ง
ครับผม
เร่งแล้ว ตัวนี้ขึ้นไปวัน
ใช่ครับขึ้นสายพานตัวนี้ก็จะทำให้รถเดินหน้าหรือว่าหยุดรถครับคุณพ่อ ตัวตรงกลางจะเป็นบาร์สวิตช์ฉุกเฉิน เวลาอุบัติเหตุหรือว่ายังไงหรือว่าแบบเหตุการณ์ฉุกเฉินครับคุณพ่อกดเลยเครื่องจะดับทันที ครับ ต่อมาจะเป็นชุดเกียร์ครับคุณพ่อ ชุดเกียร์ชุดเกียร์ชุดตัวที่ว่ายาวเนี่ยเราสังเกตดีมันจะมีก้านยาวสามเกียร์ด้วยกัน ชุดนี้จะเป็นชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ของชุดล้อครับ วิธีการเข้าเกียร์ แฮนด์เราอยู่ด้านนี้ครับคุณพ่อด้านเครื่องยนต์ลบหนึ่งจะเป็นเดินหน้า ครับผม ถ้าหนึ่งจะเป็นถอยหลัง ครับผม ตรงกลางจะเป็นว่างครับคุณพ่อ ถัดมาตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์ low high ครับคุณพ่อ จะเอาช้าเร็ว low high ของเราก็กดมันจะเป็นตกเข้าตกออกเหมือนกัน เราก็ตกเข้าอันนี้ก็จะเป็นชุด low ครับคุณพ่อเกียร์ low ถ้าเราดึงออกสู่อย่างนี้มองไม่เห็นแกนตัวนี้จะเป็นเกียร์ high ครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นชุดของโรตารี่ครับคุณพ่อ โรตารี่ก็จะมีเกียร์สองเกียร์หนึ่ง ก็คือช้าเร็วแล้วครับตรงกลางก็ว่าง วิธีการตกเราก็ตกแบบ เข้าออกเหมือนกันกับชุดนี้ครับ
แต่แต่เรา เราเราพอเข้าเกียร์เดินแล้ว
ครับ
เข้าโรตารี่
ครับ
ใช่ไหม เข้าโรตารี่เข้า slow
ครับผม
เข้าตัว low high เกิดใช้งาน
ก็ใช้งานได้ครับพอเราเข้าเกียร์เสร็จปั๊บเราก็มาขึ้นตึงสายพานอยู่ครับรถก็จะทำงาน
พอที่หยุดคือ เราหยุดปุ๊บเราหยุดปุ๊บเราก็มาปลด ปลดพวกนี้ปลดพวกนี้ให้เหลือแต่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลดไอ้ low ออกปลดไอ้โรตารี่ออก
ครับผม
ให้เหลือแค่ตัวนี้อย่างเดียว
ครับ แล้วก็ชุดบังโคลนครับคุณพ่อ ชุดบังโคลนก็จะปรับได้สามระดับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวกลางจะมีอยู่ห้าล็อกครับคุณพ่อ ห้าล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเกิดเราใส่ชุดสาดดินตอนนี้เราใส่ชุดสาดดินครับคุณพ่อเราก็ดึงขึ้น
ขึ้นสูงให้มันดินออกไกลๆ
ใช่ครับ กับชุดปรับตัวที่สองตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมการกระจายของดินถ้าเราเปิดอย่างนี้มันสาดก็จะสาดขึ้นแบบเมื่อกี้เลย แต่ถ้าเกิดเราปรับตัวนี้ลง เวลาสาดขึ้นมาจะกระทบปีกตัวนี้มันก็จะตกตามร่องครับผมเราสามารถกำหนดได้ก็จะมีสองจุดปรับ
ดินลง
ส่วนตัวที่สาม ล็อกปรับระดับความลึกครับคุณพ่อจะมีอยู่สองจุด ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะหมุนแบบ ให้ขึ้นเร็วแบบรวดเร็วเลย ครับ ส่วนตัวนี้จะหมุนแบบละเอียด สมมติว่าคุณพ่อจะให้กินลงดินไปประมาณสักสามมิลสี่มิลเราก็หมุนเกลียวตัวนี้ก็ได้ ครับมันก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆกินไปเลย
ปรับระดับให้มันให้เจ้าลึกก็ให้มันขึ้นมาแบตเตอรี่ก็ลงลึกกว่าเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ การเติมน้ำมันครับคุณพ่อน้ำมันเราก็จะมีอยู่สองจุด น้ำมันเกียร์ครับผมเบอร์เก้าสิบ จุดนี้จะเติม ศูนย์จุดแปด ลิตรครับผมฝั่งทางด้านนี้ครับคุณพ่อก็เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบเหมือนกัน ศูนย์จุดแปด ลิตรเหมือนกันครับ ส่วนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเป็นน้ำมันสี่จังหวะ เบอร์สี่สิบครับคุณพ่อเติม ศูนย์จุดห้า เราก็เติมตรงนี้เวลาจะถ่ายเราก็ถ่ายถ่ายน็อตตัวนี้ไว้ ยี่สิบชั่วโมงแรกครับคุณพ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเพราะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่ rerun ยี่สิบชั่วโมงแรก
พอเครื่องเดียวอันนั้นไม่เกี่ยว
ใช่ครับผม